เฮ้ยมนุษย์ใส่อะไรนี่โอ้โหเหมือนกบเลยว้ายตะเทน
อุ้ยนอนเย็นสบายเดี๋ยว ตกน้ำเลยช่วยด้วย
เปิดประตูให้หน่อยครับ
Trying to get out?
เปิดประตูให้เข้าไปหน่อยครับเกาะติดอย่างกับสไปเดอร์แมนอยู่เนี่ยเปิดประตูให้เข้าไปหน่อยครับ เฮ้ยนี่มันตัวบ้าเลยวะเนี่ยทำไมมีแต่โครงกระดูก หน้าตบสักทีนี่มัน
วันนี้ผมพาหมาผมมาเดินเล่นนะครับไปฝึกการซิกแซกนะครับอ้าวโดนเลยบ๊อบโอ้ยง่วงจังเลยนอนดีกว่า <laughs> โอ้อยู่ดีๆก็ง่วง
ทำไมรู้สึกขี้ไม่ออกนอนดีกว่า ฮันแน่แกอยากกินใช่ไหมล่ะมันอยู่ที่ปากของฉันแกกินดิมันจะ <laughs> ไม่ให้กินหรอกเว้ย <laughs> กูเป็นเจ้าเร่ไง
โอ้ไม่นะเจอรี่นายต้องตบมันให้ตายสินายอย่าไปเล่นกับมันมากนะเดี๋ยวมันไต่เข้ามา
มันไต่เข้าเกงในกู
ไปรับเลยเจอรี่
ลูกบอลลูกบอลอาจารย์ อาจารย์อาจารย์
โอ้ยมนุษย์ขอขึ้นไปบนเตียงได้ไหมไอ้เจ้าแมวมันจะมาแล้ว รู้สึกไม่ปลอดภัย
เฮ้ยแกอยู่นี่แล้วมานี่เลยฮะน้องสาว
เจ้าหนูน้อยเกาตูดไหม โอ้โหมันเอียงตูดมาด้วยอ่ะ เฮ้ยเอาจริงดิโห
เจอท่าเดินนี่อีกแล้ว หมามันเดินกันอย่างนี้หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหวิ่งเร็วด้วยนะเนี่ย
เอาละได้เวลาอาหารปีเตอร์แล้วโอเคเอาแค่นี้พอโอเคปีเตอร์ได้เวลากินข้าวของนายแล้ว
ได้ข้าวโอ้โหได้แล้วกูไปละมันจะอ้าว
หกหมดเลย
มึงสิเอากับกูเอามึงมาเอาบ่ บ่ยอมมือกันแล้ววะบ่ยอมมือกันแล้ววะมาแน่เอาว่าฮะเอาฝึกวิชากังฟูมามัดยงชุด
เอาอ่ะ
เอาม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 าแม่บ่ได้ย่านนะกูบ่ได้ย่านนี่แกจะเอากับฉันกันเลยนี่นกมึงหยุดเดี๋ยวนี้หยุดตอนด่ากูเดี๋ยวนี้นะตอดเนี่ยเคลียร์ปัญหากูอยู่เอาทำไม ทะเลาะกันพวกกูตัวเดียวเนี่ยนะ
เฮ้ยแต่มันตัวอะไรอ่ะ มันวิ่งมาแล้วอุ้ยตกใจหมดฉี่แทบราดอุ้ยมนุษย์ทำอะไรเนี่ยอุ้ยมนุษย์กินอะไรเหรอเดี๋ยวขอกินด้วยสิ เดี๋ยวว่าว
มานี่เลยมานี่เลยกิ่งไม้มานี่เข้ามาใกล้ๆมานี่ มานี่เข้ามาในบ้านกับกูนี่มาเร็วกูต้องการมึงมานานแล้ว
อุ้ยเจ้าไก่
เป็นตาแซ่บจังเลย
มากินอาหารจะได้ไงเนี่ยเฮ้ยของฉันนะ
แซ่บทำอะไรพูดอะไรฮะมึงเอากูมาเอากูมาใส่เดียวได้นะ
ขอโทษครับ
มานี่มึงจะไปไหนฮะมึงพูดอะไรเมื่อกี้
นี่คือแบบของผม
กูจะไปดวงจันทร์ช่วยประเทศไทยความเจริญจะต้องมาหาประเทศไทยแน่นอนเลยนะนายกออกซะ พัดลมนี่มันสนุกจังเลยนะเนี่ย มันหมุนเร็วมากเลยนะมนุษย์ของับสักหน่อยได้ไหมเนี่ย ทำไมหมุนเร็วจังเลยเล่นแบบนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่า มนุษย์กินน้ำเหรอ กินน้ำจากก๊อกแล้วไงต่อ เฮ้ยทำได้เหรอ
เฮ้ยมาดิเร็วบ๊อบ มาหาฉันนี่มา
ได้เวลาไปเดินเล่นแล้วโอ้โหตรงนี้สวยจังเลยอ่ะ
อ้าว ไปไหนแล้วนั่นน่ะ
หญ้าตรงนี้เขียวมากสำหรับหน้านอนจังเลยนะเนี่ย
เฮ้ย นายไป
ตรงนี้ใช้ได้เลยอ่ะ
อะไรเนี่ย ลูกกู
เฮ้ยชิ้นนี้อร่อยนะเนี่ยขอละกันนะมนุษย์ไปละไม่อย่าจับแม่ของผมเฮ้ยเหมือนนี่เลยเจ้าเหมียวนี่ไงนี่ไงสนใจไหมสนใจไหม เฮ้ยประเทศไทยช่วงนี้ก็ลำบากนายกก็โง่เมื่อไหร่มันจะออกไปสักทีวะไอ้นายกคนเนี่ย
ช่วงแรกที่มาอยู่ด้วยกันน่ารักมากพี่กับน้องโอ้โหสุดยอดหลายเดือนต่อมา
มึงเจอกูแน่มึงตายตายงามงามกัดมึง
ไหนลองทำท่าเมื่อคืนที่พ่อเมาหน่อยสิลูกมันเป็นยังไงเหรอ
งักงักมันเป็นงักงัก
โอ้เหมือนเลยลูกตอนเอามาเลี้ยงแรกๆตัวเล็กน่ารักจิ้มลิ้มน่าผ่านไป1 ปี What the fuck อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้นาคมันจะเอากับกู เจอท่าไม้ตายกูแน่นี่นั่งทับแม่งเลย <laughs> เป็นไงเป็นไงกินตูดอันหอมหวานนั่นแหละดมเข้าไปเป็นไงหอมไหมฮะหอมไหมมานี่ตูดไหมดมตูด
ดม เป็นการต่อสู้ที่รู้สึกปลอดภัยมาก เอาเลยเพื่อนชนกันเลย มันมี safety ที่เขาของนายนะ <laughs> อุ้ยกระดูกนี่ขอกินหน่อยเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาหน่อยข้ามขึ้นมาข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้อารมณ์เสียแล้วด้วยขึ้นมาง่ายๆแค่นี้มันก็ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเจอรี่นายทำอะไรอ่ะ
อะไร ชิบหายละ
นายคิดว่านายเนียนอย่างนั้นเหรอ
วิชานินจาไม่เห็นกูหรอก
ฮะ ฉันยังเห็นนายอยู่ตรงเนี้ย
เอาชิบหายละ
ไปนอนที่อื่นไป สองใบนี้มีความแตกต่างกันนะครับ เอาเฮ้ยมีแมวข้างในเหรอเฮ้ยไงเจอรี่ชอบปิกาจูใช่ไหมล่ะปิกาจูปิกาจูโอ้โอ้
เฮ้ยเป็นตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอย่า มีกระจูพ่อไปละเฮ้ยเดี๋ยวไอ้แกะตัวนี้ไม่อย่าเพิ่งเข้าคอกไปอาบน้ำก่อนฉันจะพาแกไปอาบน้ำมันนะเฮ้ยเดี๋ยวไม่เฮ้ยเอ้ยอย่าอ้อ
โอเคยืนเก๊กหล่อสวยไหนด้วย สวย ฉันก็เก๊กหล่อด้วยสวย แล้วนายล่ะบ๊อบ
มึงให้ถั่วกูอย่างนี้แล้วกูจะเอาปากเข้าไปกินยังไงโอ้ยไอ้มนุษย์หัว หมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วรถคันนั้นสวยจังเลยเจ้านายทำไมรถเรามันไม่สวยเหมือนรถคันนั้นเลยอ่ะ เจ้านายทำอะไรเนี่ย
โอ้ยชูเป็นไงหมาก็เล่นได้โอ้โหง่ายๆแบบนี้ขี่กับเจ้านายเลยเนี่ย
ดมดูเจอรี่หอมไหม
กินตีน กูรู้สึกเหมือนว่า กินตีนจะก็กินขี้
อร่อยอร่อยกินเหมือนชาตินี้จะไม่ได้กินอีกยำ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 เฮ้ยหยุดหยุดอะไรของกูยำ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 
มีปลาทูไหมวะเฮ้ยเจ้าเสียงอะไร ค้นหาปลาทูไม่มีปลาทูเลยไม่มีปลาทูแล้วมึงตามกูมาทำไมออกไปอย่า จะมาใกล้กูเอ้ยไอ้กาเวนฮะอย่ามึงไม่มีปลาทูแล้วมึงมาใกล้กูทำไมเอ้ย ช่วยด้วยเฮ้ยเดาจังไดกับบอล เดาจังไดกับบอล เดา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 จังไดกับบอล เดาจังไดกับบอล จัวผู้ชายวัสเน่เดาจังได
พ่
กับแม่ครับจับผมดีๆหน่อยผมกลัวตกอ่ะตัวเล็กๆเองนะเฮ้ยมนุษย์ช่วยกูด้วยกูมาแอบกินไก่แต่กูลงไม่เป็นไก่ก็อยากกินอยากลงก็อยากลงกูเมื่อยแล้วมนุษย์มึงไม่เห็นกูเหรอกูอยู่นี่มนุษย์มึงหันมาอ้ากูตกแล้วนี่มันน็อตอะไรวะเนี่ยอะไรเพื่อนตบสักทีไหมนี่อย่าตกใจหมดเลยเฮ้ยเพื่อนเป็นไรเพื่อน
ฝักบัวบ้านผม อาบทีนี่ทั้งตัวเลยนะครับผมโอ้โหแรงมาก อย่างกับงูโอ้ไม่นะนั่นมันนกนี่หว่าเฮ้ยมันบินเข้ามาในนี้ได้ไงเนี่ยแล้วมันบินเข้ามาทำอะไรโอ้เจอแล้วโอ้ไม่ไม่ไม่ มันจิกชายคนนั้นแล้ว
เฮ้ยเพิ่งขี้เสร็จเมื่อกี้ที่เช็ดก่อนเจอแล้วที่นอนสบายใจสบายตูจบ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 ถูถูถูสะอาดยังวะโอ้โหขี้หลุดไปเยอะเลยนะเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังไม่สะอาดอยู่ดีอ่ะ ถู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  งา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 เย็นเย็นเย็นงำงำงำขับถลายไปเลยเนี่ยสะอาดมากเลยบ้านเนี่ยกิ่งไม้กิ่งนี้ต้องเป็นของกู งำทำไมไม่หลุดอ่ะหลุดออกมาชิ หลุดออกมาอยากกินกิ่งไม้กิ่งนี้อ้าว
ทุกคนครับผู้หญิงคนนี้แปลกๆไปนะครับผมว่า เฮ้ยเธอเอาหนูมาด้วยเหรอ
สวัสดีครับ
เฮ้ยวันนี้เจ้าหนูน้อยทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
อุ่นจังเลย
ในนั้นควรจะอุ่นน่าดูนะเนี่ย
ใช่มาแล้วเดินแบบกันสองคนแต่อีกคนนึงมันขี้เกียจนะไปละ ไปเพื่อนไปลำบากกูแท้ๆมึงอยากเดินเล่นไข่ถลอกหมดแล้วมั้งเนี่ย
เจอรี่รับ
กูจะ รับได้เป็นไงเร็วยิ่งกว่า The Flash ตรงนี้ฉันดูเจ้านายอาบน้ำประจำเลยเอ้ยเดี๋ยวประตูเฮ้ยประตูมึงอย่าเปิดดิกูจะตก ใครก็ได้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยอ่ะไม่ กูจะตกแล้ว
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 2,000 ไลค์และดันคลิปนี้ไปถึง 100,000 วิวกันเลยและใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย